แต่บอกว่าฉันน่ะอุตส่าห์นั่งนิ่งๆแล้ว
เชิญป้าแตน
ยังโดนลูกหลงอีก
ขอบคุณค่ะคุณอ้อพิรดา
นะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ20ไลค์แล้วนะคะขอบพระคุณนะคะ
ใคร อ๋อรอบนี้ผมให้กลับมาอยู่แล้ว นะรอบนี้ผมมีประสบการณ์
รู้สึกว่าลุงพลก็จะเอาจริงด้วยนะเพราะว่า
ถอดเสื้อด้วยเว้ย
ถอดเสื้อด้วย
สเต็ปเทพเว้ยเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวมีไอ้ท่าที่อะไรนะคุกฝุ่นนะคุกฝุ่นนะคอยดู
อ่ะ โอเคเชิญป้าแตนด้วยนะฮะเชิญป้าแตนบนเวทีด้วยนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
หมายเลขที่เข้ารอบ คือหมายเลข79
หมายเลขนี้ก็จะเป็นหมายเลข VIP นะ
เอ้ยชอบอ่ะชอบซาวอ่ะชอบซาวอ่ะ
VIP พร้อมไหมฮะ พร้อม
ฮะ
ให้ผมทำอะไรครับ
เนี่ยชอบตีมึนชอบตีมึน ตีมึนนะสเต็ปเทพโชว์สเต็ปเทพ
อ๋อ ให้เต้นใช่ไหมครับ
ใช่ มีคนจำได้ด้วย
อ๋อ ป้าแตนเต้นได้ไหมป้าแตน เอาได้ครับลองดูครับผมไม่ค่อยเก่งนะครับเต้นไม่ค่อยเก่ง เต้นไม่ค่อยเก่งนะร้องเพลงก็พอได้ครับ
ทุกคนกรุณาถอยหลังนะระวังนะฮะ
เดี๋ยว
มา
วันนี้ป้า
โอ้ ว่าแล้ว ระวัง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 
โอ้โห เอาป้าแตนเอาด้วย
เดี๋ยวถ้าเวทีหัก โอ้
โอ้
อ้าวจบแล้วเหรอ อ้าว
ลุง เก็บเกียร์อีโม่คือกวดไปเบิดแทน
ผมออกตัวกับทุกท่านก่อนนะครับผมจ่ายแต่ค่าอาหารแต่ค่าซ่อมเวทีผมไม่เกี่ยว
ผมบอกแล้วว่าผมเต้นไม่เป็น
ผมว่ามีโอกาสหัก
ผมมาเต้นไม่เป็นครับ
ตบมือให้กับหน้ากากกระต่ายด้วยนะครับ The Mask Singer
ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆกับนะครับในชุด
ไม่ผมแจกนี่
VIP แล้วก็
แจก9 คนเลยนะพี่นะ
หมายเลขนี้ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายแล้วก็ลุงพลก็จะมีทีม
ของแจก
ที่จะกินอ่ะหมายเลข2เลยครับเชิญครับ
มีเพลงโดเรมอนไหม ปาเบียมีเพลงโดเรมอนไหม
มาคนเดียวเลย
เดี๋ยวดูโดเรมอนเดินทางมาถึงเมืองไทยเฮ้ยเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์เต็มที่ โดเรมอน ดู โอ้ โห โอ้โห คนอ้วนมันเต้นไงมันก็น่ารักนะ
ขอบคุณหมายเลข2นะครับขอบคุณมากครับโอ้ เดี๋ยว วันนี้มาคนเดียวหรือเปล่า
มาสองคนครับ
เอ๊ะคนหนึ่งอยู่ไหน
พี่
ถ่ายคลิปอยู่โอ้ เขาได้ทำงานเป็นทีม อันนี้ เนี่ย
ให้พี่ให้มันหายใจก่อน
เดี๋ยว น้องก็บอกรับไม่ได้ มือปิดนะฮะแต่ไอ้ที่ถ่ายคลิปยังทำงานอยู่แต่มือปิดนะอีกข้างหนึ่งปิดแต่คลิปถ่าย
กูรับไม่ได้อะไรทำนองนั้น
กูขาดรายได้ เดี๋ยวตกลงน้องแพมเคยเห็นแบบนี้ไหมฮะ
ได้ ถ้ารู้อย่าง
อ๋อ
นี้นะฉันไม่เป็นเมียมันหรอก
ใช่ไหม อ๋อเหรอ แบบไอ้ท่าเมื่อกี้ไม่เคยเห็นนะ โอ้ไม่เคยเห็น
อภานนะครับเดี๋ยวลุงพล
โอ้รับไม่ได้
เดี๋ยวจะมอบของ
ขอเสียงปรบมือกับหมายเลข2นะครับ
ก่อน
เดี๋ยว
ถอยไปก่อนนะครับ
ท้ายสุดอ่ะ
ขอโชว์ชุดสุดท้าย
หมาย เลข3ครับหมายเลข3ครับเชิญครับ
มาเด็ทั้งทีมไม่เอา คือ
เดี๋ยว
พี่บอกก่อนนะ
แม่เนี่ยก็อยู่นี่
รางวัลมึงต้องหาร5หาร6นะ ถ้าคนเดียวเดี่ยวแล้วเว้ยเฮ้ย
แม่ทีมPRก็เชิญแม่ก็แบบกูอยากจะโชว์คนเดียวทำไม
ดัมมี่
กูไปด้วย
เตรียมรถพยาบาลของวง
แม่ อยากโชว์คนเดียวหรือมากับทีม
เออ ยังไงก็ได้
โอ
จริงๆพี่เสนจริงๆแล้วมาดามแกก็เซ็กซี่นะ
้
เซ็กซี่ไหมครับทุกท่าน นะ หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่สมเกียรติให้โอกาสนิดนึง แม่อยากจะโชว์คนเดียวหรืออยู่กับทีม ให้ตัดสินใจ
คนเดียวรับเต็ม
โอ้ยแม่มาคนเดียวไม่ได้เพราะว่าแม่รักลูก
ลูกเข้ามาด้วยกันจริงๆเราแยกเขาไม่ได้ ถ้าคนเดียวเนี่ยรับ 2,000 นะ
อ๋อ บ่เป็นหยังดอก
โอเค งั้นจัดเลยอ่ะ หมายเลข 3 ทีม
จำลองบันเทิงศิลป์
โอเค จัดไป
เขียวเอ้ย ไปใส่นอ
เหมือนดูหมอลำไอ้พวกนกน้อยอะไรเงี้ยไม่รู้นะ
ให้คืนมาสาพีว่า โอเขียวจะเขียวจะ
ยาวไปป่ะ
ขึ้นมาหา
บอส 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 ไปแล้วบอส
วอนวอนหา หน้านวลโอ้ย คนงามเ
โอ้โห แค่มันเอื้อนก็หมดไป 10 นาทีแล้ว
เขียวอยู่ใส่เขียวส่งเสียงได้แล้ว
ให้คะแนนนะครับ ให้คะแนน ให้คะแนนนะครับ ทุกท่านต้องให้คะแนนนะครับ
จากไปเมื่อเดือนกุมภา จากบ้านนาอำลาบ้าน ลาลาบ่เห็นกลับน้ออนง หลอกให้อาย
โอ้โห
มารอท่าจนจอย ต้องไหลคอยตั้งแต่เดือนห้า ไปท่าสถานีรถไฟ
ว่าแล้ว
เวียนจอยเลยหมดใจ เวียนมองให้ขึ้นมาสาเขียวเอ้ย
เอา ส่งเสริม มีคนส่งเสริม มีคนส่งเสริม เอายาวเลยเหรอ เดี๋ยวพูดสุดท้ายอีกที โอเค โอเค ถ้าไม่สั่งหยุดนะ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดู
ขอเสียงปรบ